สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกีตาร์ของพี่กฤษแล้วนะครับ เสือสองเลนะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ อัดเพลงเงือกทองพี่น้อง เหมือนปก เนี่ยตัวนี้แหละ เสียงของเงือกทองเลย ลองเลยนะครับ ฟังเสียงเลย เหมือนปกนะครับ นี่ตัวนี้ใช้อัดเงือกทองนะครับ ของพี่กฤษ ไอ้ยา สวย ผมไม่รู้บอกพรือเลยนะครับ ขนาดเล็กแต่ว่าเสียง ไอ้ยา กังวานได้แรงอกนะครับ สำหรับตัวนี้ เนี่ยพี่น้อง ทายมาเลย ดูได้เลย นี่ นี่ ลองทายมาเลย ลองทายมาเลย